สุข ดังนั้นพระพุทธองค์ จึงไม่ให้เอาสุข ไม่ให้เอาทุกข์ ไม่เอาทั้งปานกลาง ทำความคุ้นเคยกับมัน รู้จักกับมัน เหมือนเราไปรู้จักคน รู้จักเฉยๆ แต่ไม่นำมาเป็นคู่ผัวตัวเมีย เพราะว่าเรามีแล้ว เรามีศีล มีสมาธิ มีปัญญา เปรียบเสมือนเราไปรู้จักคน เรามีครอบครัวอยู่แล้ว เราจะไม่นำมาวุ่นวายในครอบครัวเรา ศีลสมาธิปัญญาก็เปรียบเหมือนครอบครัวเรา มีอยู่ในจิตของผู้ใด จิตของผู้นั้นจะตั้งมั่นอย่างดี ไม่หวั่นไหว เหมือนเราทำวัดนะ สีลัญจะยัสสะกัลยาณัง ศีลคือกัลยาณมิตร คือมิตรที่ดีของพวกเรา ศีลสมาธิปัญญา ทานศีลภาวนา คือสิ่งที่ต้องทำในวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคารันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อรอง ต่อความตายต่อมัจจุราช ซึ่งมีอยู่มากมายรอบตัวเรา อุบัติเหตุโรคภัยไข้เจ็บ โจรขโมยหรือแม้แต่คนที่เรารู้จัก ก็สามารถเป็นมัจจุราชให้เราได้ เมื่อทำความไม่พอใจให้เขา เขามีปืนก็เอาปืนมายิง เอามีดมาแทง เอาค้อนมาตี เพราะคนเหล่านั้นไม่ได้ถูกฝึกศีลสมาธิปัญญา ไม่ได้ถูกฝึกคุณงามความดี พวกเราซะเอง รู้จักศีล รู้จักทาน รู้จักภาวนา รู้จักเมตตากรุณา แต่ถ้าไปทำสิ่งเหล่านี้ให้ผิดไป มันก็เหมือนว่า มีอาวุธ แต่ไม่รู้จักใช้อาวุธ มีของดีไม่รู้จักใช้ของดี ใกล้เกลือกินด่าง ทำผิด แต่ไม่รู้สึกผิด เหมือนสารวัตรโจ้ เป็นผู้ ดูแลกฎหมาย แต่ทำผิดกฎหมายเสียเอง อย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นพวกเรา ได้ชีวิตอัตภาพ ความเป็นมนุษย์ ก็แสดงว่าพวกเรามีคุณงามความดี จึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มีอาการ ครบสามสิบสองประการ ไม่ใบ้บ้าเสียจริตพิกลพิการ ตาบอดหูหนวก ไม่เกิดมาเป็นสัตว์เดรัจฉาน มนุษย์จะทำยังไงก็ได้ เมื่อเขาถูกล่าม เขาก็แสดงความเกรี้ยวกราด โดยไม่คิดว่าพวกเราทำความสงบอยู่ เดรัจฉานคือสัตว์ ไม่รู้จักวุฒิภาวะ ไม่รู้จักแยกแยะ ไม่รู้จักกาลรู้จักเวลา ไม่รู้จักว่าตอนนี้ เขาทำอะไร ถ้าเป็นมนุษย์เขาก็จะรู้ เขาจะไม่พูด ไม่ร้องเสียงดัง แต่ถ้ามนุษย์คนไหนเห็นทำความสงบอยู่ ร้องเกี้ยวกาดเสียงดังคุยเสียงดัง ก็ไม่แตกต่างกับเดรัจฉาน ไม่ได้ถูกฝึกคุณงามความดี ดังนั้นการเข้ามาในที่ประชุม เข้ามาในศาลา หรือจะตรงไหนก็ตาม เมื่อคุณเข้าไปในที่ประชุม คุณจะต้องเงียบ และอย่าคุยกัน รอฟังวิทยากร เป็นผู้พูด เมื่อเขาเปิดโอกาสให้ถามค่อยถาม ค่อยตอบ ตามที่เขากำหนด นี่คือผู้ฟังที่ดี ดังนั้นศาสนาของเรา ได้ตั้งรกรากอยู่ที่ประเทศอินเดีย เป็นที่แรก ในโลก ก็ได้แผ่ไพศาลมาจนถึงสุวรรณภูมิ คือเขตแดนประเทศไทยพม่า เวียดนาม เขมร จีนตอนใต้ สุวรรณภูมิจริงๆตั้งอยู่ตอนกลางของพม่า นั่นคือศาสนาที่ตั้งรกรากก่อน ศาสนาพุทธ พม่าจึงมีการเคารพ วัดวาอารามพระภิกษุสามเณร แม่ชีภิกษุณี ตอนนี้ภิกษุณีอยู่ที่พม่าก็เยอะ ใครอยากไปบวชเป็นพระ ก็ไปที่พม่าได้ แต่ตอนนี้พม่าก็วุ่นวาย เพราะสังคมโลกไม่เข้าใจกัน แย่งที่กันใหญ่ แย่งที่กันอยู่ แย่งคู่กันพิศวาส แย่งอำนาจกันยิ่งใหญ่ ไม่ใส่ใจในมนุษยชาติ พิฆาตกันไม่เว้นแต่ละวัน ความสุขสันต์จึงหายไป โรคภัยไข้เจ็บก็ประหนึ่ง การเข็นฆ่ากันก็ประหนึ่ง ดังนั้นมนุษย์ถูกฝึกออกมา เพื่อเข็นฆ่ากันหรือไง แต่พระพุทธเจ้าของเรา ให้รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เกื้อกูลหนุนนำ มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เป็นพรหมวิหารเมตตาธรรมค้ำจุนโลกไม่ให้โศกเศร้าให้เหงาหงอย มีแต่ความสุขทุกวันอย่าเลื่อนลอย ขอให้คอยความสุขคือใฝ่ธรรม คุณงามความดีเป็นสิ่งที่ต้องทำในวันนี้ อย่ารอว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้ และวันต่อๆไป เพราะความตาย แขนข้อถูกบาดยัง ตื่นเมื่อเช้าเห็นหน้าจังว่ายัง ความสุขพลังมาพร้อมอยู่เสมอ ถ้าเฮาเพียรทำดี คุณงามความดีสิมาพอ ขอให้ตั้งใจมั่นเสมอมั่นคือเก่า อย่ามาหลุดทูดเท่าเศร้าทอนอย่าไป อันนี้เป็น ภาษา อีสาน มาหลุดทูดเท่า ก็คือความมืดความมัว ความไม่แน่นอน ไม่แน่ใจ ถ้าแน่ใจแล้วค่อยตัดสินใจ อันนี้เปรียบเหมือนสถานการณ์ มาหลุดถูดเท่า เหมือนฝนจะตกไม่ตก พอไปจริงๆมันตก เราก็เสียท่าให้คน เหมือนการที่เราจะต้องละสังขาร จากโลกนี้ไป เสบียงยังไม่มีเลย ศีลทานภาวนา คุณงามความดียังไม่มีใส่ตัว ตายไปก็ตกนรก เป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่มีเครื่องต่อรองต่อมัจจุราช ดิ่งลงไปนรก ดิ่งลงไปหาสัตว์เดรัจฉาน ดิ่งไปหาเปรตเป็นอสุรกาย เป็นสัมภเวสี เป็นผีหลอกเขา แต่ถ้าจิตมันมุ่งไปหาคุณงามความดีจิตเต อสังกิลิเถสุขติปฏิกังขา เมื่อจิตไม่เศร้าหมองสุคติเป็นที่หวัง เป็นที่ไป สุคติคติแปลว่าทาง ทางไปแห่งความสุขก็คือสวรรค์ สวรรค์นิพพาน แต่ไม่หมายเอามนุษย์เท่าไหร่ เพราะมนุษย์ไม่ค่อยจะมีความสุขสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็น เทวดา เป็นพรหม หรือว่าเข้าสู่กระแสพระนิพพานของพระพุทธเจ้า ก็คงจะมีความสุขกัน อันนี้เป็นภาษาธรรม พระภิกษุใหม่ครูบาไม่รู้ว่าจะเข้าใจไหม ถ้าไม่เข้าใจก็ศึกษา แล้วก็ถาม นิพพานคืออะไร เดรัจฉานคืออะไร เปรตคืออะไร ต้องเข้าใจในภาษาธรรมด้วย ธรรมะมันจึงจะสนุก ธรรมะมันจะ ควรแก่การค้นหา อ่ะก็สมควรแก่เวลา นั่งนานก็เป็นเหน็บเป็นชา เดี๋ยวค่อยไปปฏิบัติเอาที่บ้าน ค่อยๆลืมตาขึ้น เปิดหนังสือไปหน้า แปดสิบสี่